สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมผู้ช่วยทอกเพจเร่งกำไรกบขนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการเป็น YouTuber นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการลงทุนเท่าไหร่นะครับคลิปนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากมี เพื่อนถามนะครับว่าอัดคงอัดคลิปนะครับได้เงินอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดสั้นๆนะครับ ก็ก็ประเด็นก็ประมาณว่าคุยกับเพื่อนแล้วก็เอ้ยเป็นยังไงนู่นนี่นั่นก็ คือตั้งแต่ทำเพจมานะครับเคยได้เงินจาก YouTube นะครับอ่ะก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อน YouTube เนี่ยเขาบอกว่า จะเปิดสร้างรายได้ก็ต่อเมื่ออ่า มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มีชั่วโมงคนดูเนี่ยเกิน สี่พัน ชั่วโมงนะครับ พอครบปุ๊บเราถึงจะสามารถไปกดสร้างรายได้นะครับพอกดสร้างรายได้เนี่ยมันก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับแต่เห็นว่าหลังๆมาเนี่ยก็คือต่อให้ไม่เปิดเปิดสร้างรายได้เนี่ย YouTube ก็จะใส่โฆษณามาเองอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้เอาละ พอเราผ่านเกณฑ์ เขาก็จะส่งพินมาให้นะครับ อ่าไม่ใช่สิพอเปิดสร้างรายได้แล้วจะต้อง พูดพูดง่ายคือมันมีการสะสมเงินนะครับไปจนถึงสิบเหรียญพอได้สิบเหรียญเนี่ยเขาก็จะมีจดหมายมาเขาเรียกพินนะครับ พี ไอ เอ็น พินแล้วก็เอาพินเนี่ยไปกรอกนะครับแล้วเขาจะจ่ายงวดแรกก็คือทุกๆครั้งที่เงินเกินหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็วันนั้นได้ไปครั้งแรกนะครับก็ได้ไปประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย ก็จะไม่ได้อีกเลยนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วทุกครั้งที่ท่านดูโฆษณานะครับก็ เวลาเราดูโฆษณาเนี่ยถ้าเรากด เขาเรียกนะครับเวลามีโฆษณามันจะกดข้ามได้การที่กดข้ามเนี่ย คนที่ทำคลิปจะไม่ได้ตังค์นะครับ ก็ เขาเรียกนะครับก็ สำหรับผมนะครับก็เอาตรงๆนะครับท่านจะเปิด ข้ามหรือไม่ข้ามก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเอาที่ท่านสะดวกนะครับบางคนเนี่ยดูคลิปมากอาจจะเปลืองเน็ตนะครับเอาไปทำอื่นได้นะครับแต่สำหรับใครที่ เน็ตเหลือนะครับแล้วก็ อยากจะตอบแทนหรือว่าอยากจะเป็นเขาเรียกนะครับอยากจะช่วยเหลือนะครับด้วยการดูโฆษณานะครับแล้วผมก็จะได้ตังค์ ก็ขอบคุณนะครับก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ท่านนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็ใส่โฆษณาไปเขาเรียกนะครับ คือผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญนะครับผมก็กดกดไปเรื่อยนะครับ ก็มันตั้งค่ามาตรฐานอะไรยังไงหรือว่าได้โฆษณาสูงสุดอะไรยังไงผมก็ใส่ตามที่ที่มันจะเป็นนะครับแล้วมันก็ออกมาตามที่ที่ท่านเห็นก็ประมาณนั้นนะครับทีเนี้ย นะครับพอเปิดสร้างรายได้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วขั้นตอน การทำงานบางคนบอกเฮ้ยมันต้องมีการตัดต่อมันต้องนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ อ่าผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงคลิปคนอื่นเนี่ยผมเห็นโอ้โหตัดต่อดีมากนะครับทุกอย่างแบบออกมาสวยงามหมดเลยนะครับ แต่ของผมนะครับก็เพื่อนเรียกว่าทอกเทคเดียวนะครับก็คือถ่ายเทคเดียวแล้วก็ลงเลยนะครับไม่มีการ recheck ไม่นู่นไม่นี่นะครับแล้วก็ ถ้าตัดต่อเต็มที่ก็อาจจะมีตัดผ่านมือถือก็ ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ก็มองว่า ผมสำหรับผมนะครับผมมองว่าผมอัดคลิปให้ความรู้นะครับถ้าท่านอยากได้ความรู้เนี่ยท่านก็ดูแล้วก็ต่างตอบแทนกันนะครับผมก็ได้เงินค่าโฆษณาส่วนคนที่ดูเนี่ยเขาก็ได้ความรู้ไปนะครับซึ่ง ผมทำเพจเกี่ยวกับอ่ากบขนะครับกองทุนข้าราชการอ่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับซึ่งข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้ว่ากบขอะไรยังไงนะครับเชื่อไหมครับว่าข้าราชการหนึ่งล้านคนนะครับรู้จักการเปลี่ยนแผนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เก้าแสนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเปลี่ยนแผนได้นะครับเอ้ยประมาณหนึ่งล้านคนนะครับที่ไม่รู้เลยว่าเปลี่ยนแผนได้เนี่ยผมก็มาทำให้ความรู้นะครับ เริ่มแรกที่มาทำอ่ะก็เพราะว่าหาความรู้แล้ว มันไม่อัปเดตแล้วก็ พูดง่ายคือมันเจ็บใจครับผมรู้สึกว่าผมเจ็บใจในช่วงที่ หาความรู้แล้วก็ไม่ได้แล้วตอนที่หุ้นตกช่วงที่มีโควิดอ่ะไม่มีใครพูดนู่นนี่นั่นนะครับ เพจบางเพจที่ทำเรื่องกบขเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ย แผนหุ้นมันเสี่ยงอย่าไปนั่นเลยเอาแค่สมดุลตามอายุมันทำให้แบบ เฮ้ยทำไมมันหาข้อมูลไม่ได้นะครับผมก็เลยมาทำซะเลยนะครับทำครั้งแรกเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปทำมา ก็ไม่รู้มันสร้างรายได้จนมีเพื่อนบอกเฮ้ยมันสร้างรายได้ได้นะ ผมก็อ่าเฮ้ยก็กดไปเฮ้ยมันสร้างรายได้พอถึงเวลาผ่านไปเก้าเดือนสิบเดือนบอกเฮ้ย คนติดตามถึง หนึ่งพัน แล้วแล้วก็ เปิดสร้างรายได้แล้วก็ดีใจมากมันก็เป็นเหมือนแบบ ก็ลองคิดดูนะครับว่าสิ่งเนี้ยถ้าคนรุ่นหลังเข้ามาดู คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาดูเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เหมือนเขาเรียกนะเป็น passive income อ่ะภาษาอังกฤษเขาพูดอย่างนี้ passive income นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็มีเรื่องตลกขอแทรกนิดนึงนะครับเสียเวลาท่านนิดนึง เมื่อล่าสุดนะครับมีมีการประชุมกับต่างประเทศประเทศหนึ่งนะครับ แล้วด้วยความที่ว่ากองงานผมเนี่ยเขาก็ประชุมนะครับผมเป็นผู้ช่วยก็เลยต้องเข้าด้วยนะครับเป็นการประชุมซูมนะครับ ปรากฏว่าผมก็ไม่เคยเข้ามาก่อนนะครับเขาก็บอกว่าอ่ะ ถึงเวลาเขาก็บอกว่า แนะนำตัวเองนะครับคนนั้นคนนี้ general นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับพอถึงตาผมเป็นคนสุดท้ายนะครับ ก็ ผมก็พูดสั้นๆครับนาวาเอกพงษ์นรินทร์ครับ แล้วก็ เงียบนะครับแล้วก็เป็น dead air นะครับเป็นเวลาตายประมาณสักห้าวินาทีนะครับแล้วก็ ผู้ที่เขาดำเนินรายการเขาก็เลยแนะนำว่าผมเป็นใครอะไรยังไงนะครับซึ่งผมก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ เพจกบขนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะไม่มีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าทำไม่เป็นครับก็เอาเท่าที่ทำได้ แล้วใครที่ผ่านมาใครที่ดูนะครับท่านก็จะเห็นนะครับว่า คลิปนี้ หรือไม่คลิปนี้เนี่ยเกือบทุกคลิปของผมนะครับแทบจะเทคเดียวนะครับมีบางอันนะก็พยายามตัดต่อให้มันดูสวยงามดูน่าดูนะครับแต่พอท้ายหนึ่งผมก็นั่งมองว่าทำไมเราต้องมานั่งตัดต่อทำไมเราต้องมาทำให้คนอยากดู ถ้าเขาอยากรู้แล้วเขาอยากได้ตังค์เขาอยากเอาความรู้ไปทำให้การลงทุนของเขามันโต เขาควรจะลงทุนเขาควรจะดูเขาควรจะนั่นเอง และเขาก็ต่างตอบแทนเป็นค่าโฆษณาอะไรก็ว่าไปด้วยการดูโฆษณานะครับก็กลายมาตั้งแต่นั้นมาว่าเออ เออมันก็ไม่ต้องทำก็ได้นี่หว่ามันก็อัดคลิปนะครับเอาง่ายๆนะครับ ใครที่อยากเป็น YouTuber ผมมันไม่อยากแทนตัวเองว่าเป็น YouTuber เนี่ยนะครับเพราะว่า ผมเห็น YouTuber เนี่ยคือมันดีแล้วมันก็น่าดูนะครับแต่ผมอยากจะเรียกว่ามันเหมือนแบบ จะเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือนเหมือนเราเอาเครื่องมือเขามาใช้ในการส่งต่อความรู้แล้วก็อัดคลิปแบบเนี้ยแบบที่ท่านเห็นแล้วครับว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าผมอัดคลิปอะไรยังไงนะครับวันนี้ผมจะอัดคลิป ลง อ่า YouTube ช่องผมนะครับเกี่ยวกับ หัวข้อ หัวข้อเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหัวข้อที่ abstract นะครับเป็นหัวข้อที่อยู่ในอุดมคติและเป็นจินตนาการมากๆนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งการฟังเนี่ยเรื่องนี้อันตรายมากนะครับถ้าท่านฟังไม่ดีแล้วเอาบางส่วนบางตอน ไปพูดต่อนะครับถ้าคิดจะดูต้องเรื่องคลิปนี้นะครับต้องดูให้จบนะครับ ก็หัวข้อนี้ก็มีชื่อว่าอย่าเล่นเกมตามคนอื่นนะครับ มันก็ประมาณว่า เขาเรียกอะไรนะครับ เกมมันนี่เกมนะครับอย่าไปเล่นตามคนอื่น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ลองมาดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าอย่างนิดนึงเวลาผมทำคลิปนะครับผมก็จะอัดคลิปในห้องครัวครับเนี่ยห้องครัวเนี่ย มีขวดซอสขวดน้ำปลานะครับจริงๆมีข้าวของเยอะกว่านี้นะครับพอดีภรรยาบอกว่าเฮ้ยออกกล้องแล้วมันเก็บหน่อยเถอะก็เอาของออกก็เลยมันก็เลยจะดูโล่งหน่อยนะครับจริงมันรกกว่านี้ ครับ เครื่องมือที่ใช้ก็ใช้น้อยที่สุดนะครับโชคดีว่ามีไมค์นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีไมค์นะครับคลิปแรกเนี่ยเสียงเบานะครับมีพี่บอกเฮ้ยน้องเอ็งทำดีมากเลยว่ะแต่เสียงเบานะถ้าพี่ไม่ต่อลำโพงพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย ครับก็ประมาณว่าในช่วงนั้นอ่ะช่วงที่เราเพิ่งตกใจตื่นขึ้นมาว่าเฮ้ยกบข.มีตราสารทุนไทยอะไรก็รีบอัดกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ทำให้ดูเห็นๆเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับคลิปนะทอกนี่แหละที่มาของว่าทอกเทคเดียวนะครับสำหรับใครที่คิดว่า มีความรู้เฮ้ยแต่ไม่มีเวลาทำไม่เป็นนู่นนี่นั่นไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าท่านมีใจและถ้าสิ่งที่ท่านทำ มันเป็นสิ่งที่สำคัญและมันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้นะครับผมแนะนำว่าให้ท่านทำนะครับแล้ววันหนึ่ง ผมก็ไม่อยากบอกว่า แล้วสักวันหนึ่งนะครับ ด้วยความจริงใจของท่านนะครับทุกอย่างมันจะเติบโตและและก็งอกงอกเงยสวยงามด้วยตัวมันเองนะครับเดี๋ยวไปชมขั้นตอนกันเลยนะครับอ่ะ ขั้นแรกก็ ก็จะตั้งกล้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ครับก็ ส่วนไมค์ก็ต้องถอดนิดนึงนะครับเพราะว่าไมค์ใช้ด้วยกันนะครับ แต่ ผมเชื่อว่า ความรู้ของผมเอามาแบ่งปันทุกท่าน ก็จะทำให้เรามีความสุขและเดินไปด้วยกัน ก็ เริ่มดึกแล้วเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับ และด้วยความที่ไม่เตรียมสคริปต์ก็เริ่มจะไหลแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบตรงนี้นะครับ อย่าเล่นเกมตามคนอื่นนะครับ หาวิธีการของท่านจริตของท่าน แล้วท่านจะมีความสุขเหมือนกับที่ผมมีความสุขในการลงทุน และมีความสุขในการอัดคลิปนะครับ จะดึกดื่นแค่ไหน ก็มาอัดคลิปให้ท่าน ถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป อย่าเล่นเกมตามคนอื่นนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ทีวีเอ้ยไม่ใช่ทีวี <laughs> เพี้ยนตอนนี้น่าจะเที่ยงคืนแล้วมั้งครับ ตอนนี้ อ่ะเที่ยงคืน ก็ใช้เวลาประมาณเที่ยงคืนอ่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เห็นไหมครับว่า ทอกเทคเดียวเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยดูคลิปแล้วมัน เยินเยอะมันนู่นมันนี่คือบางคือผมไม่ได้ คือไม่ได้ทำสคริปต์นะครับพอไม่ได้ทำสคริปต์มันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ถามว่าเฮ้ยผมดึงเกมดึงนู่นดึงอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ไม่ได้ทำคือก็ก็พูดมาจากใจแล้วที่นึกถึงได้ก็ก็รีบทำแล้วพอมีบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอยู่ในใจ หรือว่ามันมีบทความมีเรื่องมีสถานการณ์นู่นนี่นั่นอะไรที่มันที่มันอยู่ในหัวเรา แล้วเราก็เรียบเรียงไม่ทันนะครับ แต่เราก็อยากคือทำให้มันจบ อย่างน้อยเนี่ยท่านดูมากดูน้อยท่านก็ไปประติดประต่อกันเอาเองนะครับ แต่แล้วก็เอาไป พูดง่ายๆคือเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในบางเรื่องบางสถานการณ์ของท่านได้นะครับ ก็ จบคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่จะทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็หวังว่า จะมีเพื่อนๆข้าราชการนะครับที่ ชอบการลงทุน หรือว่าไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ อันนี้การลงทุน อันนี้ YouTube อ่ะ หวังว่า เพื่อนเพื่อน ใครก็ตามนะครับที่คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำความรู้ที่ตัวเองมีมีประโยชน์และเป็นประโยชน์กับคนอื่น นะครับ แนะนำว่าอัดคลิปนะครับไม่ยากนะครับ ถ้าท่านมีฝีมือท่านก็ ตัดต่อให้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีท่านก็มาเป็นทอกเทคเดียวเหมือนผมได้นะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ